สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่ป้าเปียกอยากจะมาพูดถึง อยากจะมาเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็บอสโจนะคะ มื้อนี้ก็ต้องบอกว่ายินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆ นะคะ ที่บอสโจ ครอบครัวเพิ่น ซ้อนุชนะคะ ใจดีแล้วก็ได้มอบรถตู้ประจำตำแหน่งให้น้องอุ๋งอิ๋ง เพื่อที่เพิ่นจะได้ออกไปใช้งานใช้การนะคะ ออกไปแสดง ออกไปเดินทางไปตามที่ต่างๆ นะคะ ไปในการในงานในกิจการของเพิ่นนั่นแหละนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งมีน้องอุ๋งอิ๋ง มีคำหนึ่งที่บอสโจเว้าถึงน้องว่า เดี๋ยวนี้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเหมือนซุปเปอร์สตาร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วนะคะ เป็นศิลปินที่เป็นศิลปินเต็มตัวนะคะ เป็นศิลปินที่ต้องมีความปลอดภัยนะคะ มีความปลอดภัยในการเดินทาง มีความปลอดภัยในการที่ว่าความเป็นอยู่นะคะ บ่ว่าสิไปฮอดหม่องแสดง เดินทาง แล้วก็ไปฮอดหม่องแสดง ก็ต้องมีความเป็นส่วนตัว ว่าซั่นเถาะนะคะ ว่าที่นี่ต้องบอกว่าแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็พ่อแม่เพิ่นเนาะ แม่หน่อย พ่อเพิ่นชื่อหยัง ป้าเปียกจำบ่ได้ ฮู้แต่ว่าทุกคนมีความยินดี แล้วก็ดีใจหลายนะคะ ที่น้องอุ๋งอิ๋งจะได้มีรถ เหมือนกับว่าบ่แม่นรถให้ส่วนตัว แต่ว่าเป็นเหมือนรถส่วนตัวนะคะ ในการที่เดินทาง ในการที่ไปทำการแสดง ในการที่ไปพักผ่อนหย่อนใจ ไปพักอยู่ไสกะซ่างนะคะ ก็สิมีความปลอดภัย มีความเป็นส่วนตัวหลายขึ้น ก็สิมีแม่นมนะคะ แม่นมติ๋มนะคะ ที่ต้องไปนำกัน เพราะว่าบอสโจเพิ่นก็ได้ฝากน้องอุ๋งอิ๋งไว้ในความดูแลของแม่นมติ๋มนะคะ แล้วก็สิได้ดูแลเดินทางไปนำกัน ก็จะมีแม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง มีแม่หน่อยนะคะ แล้วก็พ่อเพิ่น คำหนึ่งที่ป้าเปียกเบิ่งคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ บอสโจเพิ่นบอกว่า สิ่งที่เฮ็ดเกิดขึ้นนี่ พี่น้องอาจจะรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป ใหม่เกินไป ในการที่จะบอกว่ามันคือดีหลายแท้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ได้เฮ็ด ที่ได้ช่วยเหลือน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ครอบครัว ก็อย่าฟ้าวว่า ลาวว่า มันเร็วเกินไป สิว่าดีก็อย่าฟ้าวว่า สิว่าบ่ดีก็อย่าฟ้าวตำหนิ อย่าฟ้าวติฟ้าวว่า เบิ่งกันไปยาวๆ เบิ่งกันไปโดนๆ นะคะ บอสโจเพิ่นก็เลยเว้าแบบเหมือน คือป้าเปียกเคยเว้าในคลิปก่อนว่าบอสโจเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล แล้วก็ที่สำคัญ เพิ่นมีน้ำใจงดงามนำเด้ เพิ่นใจกว้าง พี่น้อง คันบอสโจบ่ใจกว้าง บอสโจอาจจะบ่ได้ซ่อยเหลือน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ศิลปินอีกหลายๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ที่ในวงของเพิ่น และที่มาสมัครใหม่ก็หลายนะคะ เพิ่นก็จะพิจารณา แล้วคันเพิ่นมีนักร้องหลายๆ ชีวิต แล้วก็มีนักร้องที่มีคุณภาพหลายๆ โอ้โห วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่สิต้องบรรลือโลก แต่เดี๋ยวนี้ก็บรรลือโลกแล้ว 500,000 ล้านวิวกว่านะคะ ไม่ใช่สิ โทษที 5 ล้านกว่าวิวนะคะ 5 ล้านกว่าวิวแล้ว สำหรับเพลงน้องอุ๋งอิ๋งหอบฝันมาหลังฮ้านนะคะ และตอนนี้ก็เป็นการติดนะคะ ติดปากติดหูของคนฟังนะคะ เดี๋ยวนี้เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านก็เป็นที่ติดปากติดหู จะสังเกตได้จากเวลาเพิ่นมาหน้าฮ้านนะคะ มาเบิ่งหน้าเวทีหน้าฮ้านนี่ FC นี่จะร้องตามได้แล้วเด้อค่ะ ร้องตามได้ กับน้องอุ๋งอิ๋ง เวลาเพิ่นร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านก็จะร้องตามกัน เหมือนกับว่าเพลงนี้นี่ติดหูติดปากแฟนคลับอย่างคักแล้วนะคะ แล้วป้าเปียกก็ได้ยินบอสโจบอกว่าจะปล่อยเพลงของน้อง จะเฮ็ดเพลงของน้องออกมาอย่างน้อยสามเพลงติดๆ กันนะคะ ก็จะมีเป็นเพลงจะน่าจะได้ครองใจมหาชนอีกเพลงหนึ่ง เฮาก็คอยติดตามฟังต่อไปนะพี่น้องนะคะ เฮาเป็น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮาก็ติดตามเพิ่น ป้าเปียกกับคุณลุงอ่อนจันทร์บ่แม่นติดตามเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ติดตามเบิดพี่น้องในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แทบจะว่ามีช่องยูทูบกันหลายคนนะคะ เฮาก็ติดตามทุกช่อง แต่ว่าช่องหลักแล้วที่เฮาติดตามอยู่ตลอด จะได้ฮู้ข่าวคราว สิได้ฮู้ข่าวคราวความเคลื่อนไหวหยังของหมู่เพิ่น ก็ติดตามเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ช่องยูทูบของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็สิได้ฮู้หลายๆ สิ่งหลายอย่างนะคะ เพิ่นก็ถ่ายทำ ถ่ายทอดทั้งไลฟ์สด ทั้งอัพคลิปให้เฮาฟังอยู่เสมอ ผู้เฮาผู้ติดตามฟัง ผู้ติดตามเบิ่ง ก็เลยคุ้มค่านะคะพี่น้อง ได้เห็นเรื่องราวที่เพิ่นถ่ายทอด ที่ถ่ายทำให้เบิ่ง ขนาดมื้อวานป้าเปียกเบิ่ง แม่นมบ่ แม่นมติ๋มเพิ่นพาน้องอุ๋งอิ๋งไปซื้อชุดเนาะ อุ้ย ป้ายังเบิ่งบรรยากาศ เพิ่นต่อรองกัน เพิ่นซื้อชุด เพิ่นอิหยังกัน ชุดอื่นเพิ่นก็บ่เอาเด้ น้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็จะเอาผ้าถุงผืนนั่น เพิ่นบอกว่า อุ้ย เพิ่นบ่ขายเด้ มีหลายคนมาขอซื้อ เพิ่นก็บ่ขาย ซั่นแม่ค้าว่า แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งอยากได้ผืนนี้ บ่อยากได้ผืนอื่นจั่งซี้นะ โอ้โห นะคะ บรรยากาศนี่ล่ะ เหล่านี้ เฮาก็ได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวในช่อง YouTube นะคะ เทิงคลิปเทิงไลฟ์สด เพิ่นเฮ็ดมาให้เบิ่ง หมู่เฮาก็พลอยได้เบิ่ง รับรู้เรื่องราว ได้รับรู้ถึงความบันเทิง หรือได้รับรู้ถึงอรรถรสของชีวิตคนนะคะ อรรถรสในการเล่าเรื่องชีวิตคน เล่าเรื่องจากเรื่องจริงนะคะ จากสถานการณ์จริง เหมือนกับเพิ่นไปซื้อชุดนี่ล่ะ เฮาก็ได้เห็นเพิ่นเล่าเรื่องจากสถานการณ์จริง จากเรื่องราวจริงๆนะคะ ว่าน้องอุ๋งอิ๋งอยากได้ชุดนั้นอีหลี บ่ได้อยากได้ชุดอื่น แล้วบัดทีนี้เพิ่นลองชุด ป้าเปียกเบิ่งเพิ่นลองชุดแล้ว น้องก็ตัวน้อยๆเนาะ มันก็จะหลวมจักหน่อย เพิ่นก็หาช่างมาเฮ็ดเข้าให้นะคะ หาช่าง คลิปนั้นป้าเปียกเห็นว่าเพิ่นจะหาช่างมาเย็บข้างเข้า เย็บด้านทางข้างเข้าเสื้อนะคะ สำหรับผ้าถุงมันบ่มีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็มาเย็บแขนขึ้นจักหน่อย แขนยาวโพดว่าซั่นว่า แขนมันยาวเกินไปว่าซั่นว่า แขนเสื้อนะคะ บัดทีนี้คลิปนั้นจบลงตรงที่ว่ากำลังต่อรองราคา แล้วก็กำลังจะหาช่างมาเย็บเสื้อให้น้องนะคะ บัดทีนี้มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งตอนน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีนะคะ ในรอบดึก แล้วก็ใส่ชุดนั้น ป๊าดพี่น้อง งามหลาย งามอีหลี สมกับเพิ่นอยากได้ ผ้าถุงผืนนั่นกะงามแฮง สีกะงามพอเหมาะนะคะ สไบผ้าถุงเข้ากัน เสื้อสีขาวคลิปด้วย ลายผ้า สีผ้าเดียวกันกับสีผ้าถุง มันจึงกลมกลืนลงตัว ตอนแรกบางคนว่าใส่กับชุดทอง ชุดประดับที่เป็นชุดทอง เพราะว่าชุดเงินเสื้อมันขาว มันก็จะขาวใส่กันโพดว่าซั่นว่า ป้าเปียกก็บ่ฮู้กันว่าถ้าเป็นชุดทองมันจะเป็นจั่งใด แต่ว่าในที่สุดแล้ว ตอนมันขึ้นเวที ตอนเพิ่นใส่ชุดนั้นเนาะพี่น้อง ก็เห็นเพิ่นใส่ชุดเครื่องเงินในการเป็นเครื่องประดับ อุ้ย ก็แวววาวเด้ค่ะ บ่ขาว บ่แจ้ง บ่จ้า บ่อันนี้จนเกินไป แต่ก็พอเหมาะ ลงตัว สวยงามนะคะ ชุดเงินที่เพิ่นใส่เป็นเครื่องประดับ บ่ว่าสิเป็นใส่คอ ใส่แขน ใส่เอว ใส่ประดับในชุดนั่นแหละค่ะ เป็นชุดเครื่องเงินนะคะ เป็นชุดเครื่องเงินนะคะ แล้วก็สวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะคะ อู้ เว้าแล้วก็ต้องบอกว่าออนซอนหลายอีหลี เฮา FC ผู้ที่ได้ฮัก แล้วก็ชื่นชม แล้วก็ส่งเสริมน้องอุ๋งอิ๋งมาตลอด แล้วยิ่งเห็นน้ำใจที่งดงามของบอสโจนะคะ ในการที่เพิ่นบอกว่า โอ้ เอารถมาให้น้องนี่ เพื่อว่าน้องสิได้สบายขึ้น มาไปทำงานนี่ล่ะ เพื่อสินั่งไปทำงาน แล้วก็มีผู้ดูแลที่ปลอดภัย พ่อกับแม่เพิ่นก็ไปนำ แต่ว่าที่นี่ก็แม่นมติ๋มก็ไปนำ แล้วก็น่าจะมีคนอื่น บางเทื่อก็จะมีบอสโจเป็นคนขับรถพาน้องไป หรืออาจจะมีคนอื่นบ้าง เฮาก็นั่นล่ะ เพิ่นก็ต้องด้วยความเหมาะสม คิดว่าบอสโจเห็นว่าเหมาะสมแล้ว น่าจะปลอดภัยแล้วนะคะ เพิ่นในสิ่งที่เฮ็ด เฮาก็เบิ่งเพิ่นไปยาวๆ เพิ่นว่า อย่าเพิ่งเบิ่งเพิ่นสั้นๆ อย่าเพิ่งสรุปว่าเพิ่นดี เพิ่นดีก็อย่าฟ้าวว่าดี เพิ่นบ่ดีก็อย่าฟ้าวตำหนิว่าบ่ดี อย่าฟ้าวตินะคะ ขอให้เบิ่งกันไปยาวๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี ป้าเปียกก็ว่าอยู่ สิ่งใดก็ซ่าง เฮาเห็นว่าดีในระยะสั้นๆ ก็แม่นอยู่ แต่ว่าระยะยาวมันก็อาจจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีหยังเยอะแยะมากมายในทางข้างหน้า แต่ว่าบอสโจเพิ่นบอกว่าให้เบิ่งกันไปยาวๆ จั่งซั้นล่ะ เฮาก็ได้ชื่นชมยินดีตามเพิ่นเบิ่งต่อไปนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดเบิ่ง กดไลค์ให้ป้าเปียก แล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อจ้าเด้อนะคะ ชีวิตของยูทูบเบอร์ก็ถ้าพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้ ก็จะดีขึ้นละเนาะ ก็จะมีรายได้จากยูทูบหยังก็ว่ากันไปเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจึงตามเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งอีกต่อไปนะคะ FC สวัสดีค่ะ